สวัสดีครับ คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อสมาชิก บริษัทลิโคลิส อินเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า อิลิกเพนโตเรียกกันจนติดปากครับอิลิกเพนโตอิลิกเพนโต พรทิพย์ นางงามจักรวาลพรทิพย์ วัสดุปักปุ่มปรุงดินแหละลิ้นพันกัน อันนี้คือ มันพิรุณสี่เนาะอายุ เก้าสิบวันครับ คือด้วยแปลงนี้ของออนนี่จะมีมันพิรุณสี่ที่อายุตั้งแต่ เก้าสิบวัน หกสิบวัน สามสิบห้า สี่สิบวัน เนี่ยครับอายุอยู่ประมาณนี้เดือนหนึ่งก็มี <laughs> ทดลองไปเรื่อยครับ แต่นี้ที่อายุสูงสุดก็คือเก้าสิบวันครับ ต่อไปนี้จะนำเสนอ มันสามเดือนที่ ลงหัวแล้วหรือเปล่า พร้อมจะดูหรือยังครับ นับหนึ่ง สอง สาม นี่ครับ ไม่ใช่แค่นี้นะเอามีข้างๆด้วย เบื้องต้นเราประเมินว่าขอสัก ต้นละห้าโล ห้าโลเพราะฉะนั้นสามไร่นี่จะได้อยู่สิบห้า สิบห้าตัน ตันละหกพัน ก็ คูณกันดูครับเท่าไหร่ ตอนนี้สถานการณ์ก็คือหัวก็อยู่ที่นี่ครับ ประมาณหนึ่งนิ้ว อ่ะเราประมาณน้อยลงมานิดนึงก็คือ ยี่สิบมิล นี่นะครับ เพราะฉะนั้น ขอให้สมาชิกมั่นใจครับว่า อิลิกเพนโตอ่ะถามว่ามันสูงแค่ไหนเดี๋ยวดูนะกลับกล้องได้หรือเปล่า โอเคกลับกล้องไม่ได้ ตอนนี้ความสูงก็คืออยู่ที่ หนึ่งเมตรยี่สิบโดยเฉลี่ยเนาะเพราะมันมี ต้นสูงต้นต่ำก็เฉลี่ยอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรหรือว่าหนึ่งเมตรยี่สิบเซน นี่นะครับดูความสมบูรณ์ ดูความ สวยงามของเขานะครับ เมื่อใช้อิลิกเพนโตฉีดเข้าไปที่ใบแล้วก็ใช้ วัสดุปรับปรุงดินที่ชื่อ พรทิพย์ แล้วก็นี่ครับข้าวโพดข้าวโพดที่ ที่เพิ่งจะปลูกแล้วก็ เนี่ยครับ ปลูกระหว่างร่อง ก็ถามว่า จากที่ปลูกก่อนรุ่นเนี้ยก็คือรุ่นนี้ดีกว่า อัตราการงอกดีกว่า การขึ้นดีกว่าการเจริญเติบโต ดีกว่า ต้องขอบคุณ ต้องขอบคุณรุ่นแรกที่ให้บทเรียน นี่ครับรุ่นแรก และเชื่อได้ว่ารุ่นสอง โตทันแน่นอนแซงด้วย ถามว่ารุ่นแรกสมควรจะไปขนาดไหนแล้ว เนี่ยครับ ต้องต้องต้อง เกสรเริ่มมาแล้วครับ เนาะเห็นริบๆเกสรมาแล้วต้องต้องอยู่รุ่นนี้แล้วเนาะ รุ่นที่ใกล้จะกินได้แล้วล่ะ เนี่ยครับรุ่นแรก ถ้าเขาอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างถูกต้องหมด เขากำลังจะตักเกสร งั้นถามว่าเกิดอะไรขึ้นอันนี้เรา เรื่องของการจัดการเรื่องดินเนาะ ก็ใช้ ขี้ควายครับใส่เข้าไป ปรากฏว่าน็อก น็อกมันอาจจะเรื่องของ เอ่อ ขี้ควายมันยังไม่พร้อมที่จะเป็นปุ๋ยอ่ะฉะนั้นมันก็เลยอยู่ในขั้นตอนของการหมัก นะครับสวยไหมอ่ะ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็เข้ามาดูได้เนาะ ยินดีเปิดบ้านให้ดูครับ โอเคท้ายนี้ก็ขอ ให้พี่น้อง สมาชิก ลิโคลิส อินเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับจงมั่นใจ ในผลิตภัณฑ์ อิลิทเพนโตและ วัสดุปรับปรุงดินพรทิพย์ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จครับสวัสดีครับ